พากันไปเฮ็ดหยังคือมีแต่คนขาวๆแท้ ไปกรุงเทพบ่
มาจากกรุงเทพครับ
ไปเฮ็ดงานหยัง
ขายของอยู่พุ่น
บ่
ขายอาหาร
โอ
ลาบ้น้ำตกครับ
ห้องแมน
มาบ้านกัน
บ้านนี้ผู้ใดเลี้ยงควายถ่า
ปลูกหญ้า พ่อกับแม่ครับ
โอ้ควายอันนั่นเลยบ่สายพันธุ์เลยบ่
บ่ควายเนื้อ
อืม เลี้ยงหลายบ่เนี่ย
ประมาณเศร้าครับ
ปาด
เศร้ากว่าโต
ปล่อยไปทางใดนะทางใด
ก็ปล่อยไปหน้าเลยครับเลี้ยงอยู่หันเลยแม่
บ่ อันทางผ่านไปหนองพอกอยู่บ่
อยู่บ้านประโดมันมันบ่ออกไป หลวงพ่อหรอกแต่ว่ามันจะออกมาทางบันบึง
โอ้เส้นพี่วันเถาะของแมนบ่เห็นเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ ขึ้นออกมาทางบันบึงออกทางทาง
อืม
ทางนั้นไม่ค่อยไม่มันมันไม่ได้อันนี้ตัดผ่านไปไหน
โอ
ครั้บ
บ่ค่อยมีคนเห็นดอกเตี้ย
แม่นครับ
แต่ว่าเลี้ยงควายไปปล่อยสายผ่านไปคือบ่เห็นสันเด้
<laughs> เขาก็เริ่มเลี้ยงได้ปีหนึ่งครับ
อืมเตี้ย
แม่น ได้ปีนึงหันปีแรก
ซื้อไว้ละกายพ่อเบิ่งให้เตี้ย ปลูกหญ้าหยังไว้แน่ล่ะ
ตอนนี้มีแต่ใหญ่
เออ รู้สิก็ดีอยู่ดอกเฮาเฮาอันวานไว้น้ำไห้ปล่อยมันกิน
แม่นครับเอาไว้แค่อื่น
แต่ว่า โดนไปโดนไปมันบางเฮาก็ว่านใหม่
แม่นครับ
มันดีคนละอย่าง
สู่พวกนี้บ่ได้ดอกนี่
แม่น <laughs> อันนี้
พวกนี้กินได้เบิด
อันนี้มันบ่มีแก่มีอ่อนรุ่นนี่บ่มีเหลือได้เอาไป
บ่เหลือรุ่นนี้
คันรู้สิรุ่นนี้ตัดไปน่ะบ่กินแต่ปลายมันแล้ว
ครับ อ่าแข็ง
ซุ่มนั่นน่ะกองเอเล่พู้นแล้ว
ลำแข็ง น้ำบ่ดีแน่นี่กระด้าง
หวยบ่ว่าแล้ว
เออ
สิบสองบ่ละ
เท่าไหร่ สอง
หวัดดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่เพ็ญอัปเดตแพงโกล่าจักหน่อยเนาะลูกชายซื้อหยังลูก
ซื้อหนุ่ยครับ
ซื้อหนูอยู่บ้านใดล่ะ
อยู่บ้านประโด
บ้านประโด
ครับผม
จ้าเพิ่นมาอุดหนุนพันหญ้าแม่สี่ร้อยโลเนาะเลี้ยงงัวหรือเลี้ยงควายลูก
เลี้ยงควายครับ
ป้าเลี้ยงควายยักษ์ตัวนี่
เลี้ยงควายยี่สิบกว่าตัว
โอ้ยเบิ่งหน้าตาเนี่ยพี่น้องหน้าขาวขาวจั่วเลยแต่ว่ามาเลี้ยงควายเบิ่งเนี่ยไปเบิ่งเห็นอยู่กลางทางเพิ่นสิว่าเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะ ว้าหน้าตาก็ดีดีเด้เพิ่นเป็นพ่อค้าแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
โอ้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
ขายลาบขายน้ำตก
โอ
ส้มตำค้รับ
จ้ะ
ยุ่งเทพ
แม่แม่เพ้นอยาก อยากให้ลูกชายเนี่ย ฝากฝากลูกค้าที่บ่เคยเลี้ยงแม่ค่ะแบบว่าบางคนเขาเจ้าก็ย้านเนาะ
ครับ
มีข้อคิดดีๆสิแนะนำเพิ่นบ่ค่ะ
ก็ เลี้ยงไว้ครับปลูกไว้หญ้าจังซี่ก็มักเลี้ยงงัวเลี้ยงไว้ก็เลี้ยงไว้เป็นเงินออมเงินเก็บไป
จ้ะ
ครับผม บ่มีหยังหลาย
ขนาด
ฝากไว้ก็บ่ค่อยเป็นปานใดดอก <laughs> บ่บ่ค่อยเป็น
ขขนาดเพิ่นไปขายของกรุงเทพเด้อพี่น้องเพิ่นก็มาซื้องัวซื้อควายไว้เนาะ
มีเงินก็ซื้อทิ่มไว้ครับ
ให้พ่อให้แม่ดูแลให้เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นเงินเก็บ
อ่า ดีกว่าเอาเงินไว้ซื่อๆ
ค่ะเป็นเงินเก็บของเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ
ครับผม
ดีก็ฝากธนาคารแม่นบ่ลูกโอ
แม่นครับดีกว่าฝากธนาคาร
้ ฝากไว้ในเด้อค่ะพี่น้องลูกชายเพิ่นก็ฝากขอคิดจักเล็กจักน้อยเพื่อเพิ่นได้ทุนมาเนาะค่ะเพิ่นไปค้าขายกรุงเทพกรุงไทยเพิ่นก็มาซื้องัวซื้อควายไว้เพิ่นว่าซื้อควายมันดีก็ฝากธนาคารเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มันเวลาขายมันก็ได้เป็นก้อนเนาะค่ะเนาะ จังใดกะแม่เพ็ญกะขอบคุณลูกชายหลายๆเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากฝากไว้ตั้งแต่อันนั่นแหละครับ
จ้าเอาฝากเลยค่ะ
ฝากไปอีกเนี่ยไอ้สองหกพันนาฟาร์มครับผมอยู่บ้านประโดอำเภอหนองพอก
ค่ะ จ้า
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ค่ะ
ใครผู้ผู้ใดอยากได้ไอ้ควายจังซี่ก็เข้าไปเบิ่ง
โอ
ควาย้เนื้อ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะเพิ่นฝากไว้ว่าฟาร์มหยังก่อค่ะ
<laughs> สองหกพันนาฟาร์มครับ
สอหกพนาฟาร์มเนาะค่ะเนาะผู้ใดสนใจแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เนาะค่ะเนาะพวกควายเนาะค่ะสนใจก็แวะไปเบิ่งได้ค่ะบ้านประดูเนาะค่ะเนาะอำเภอหยังค่ะ
ครับผม ครับ เอ่อหนองพอกครับ
อำเภอหนองพอกบ้านประดูอำเภอหนองพอกเฮานี่แหละค่ะเนาะผู้ใดสนใจก็แวะไปเบิ่งน้ำเพิ่นเด้อค่ะเด้อเพิ่นมีแบ่งปันแม่นบ่ค่ะ
มีครับมี
อ๋อค่ะมีแบ่งปันให้อยู่ค่ะจังใดก็ฝากไว้แน่ค่ะมื้อนี้ขอบคุณลูกชายหลายๆค่ะ
ครับผม ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ